ค้าทั้ง Facebook Live นะคะ แล้วก็ลูกค้าทาง YouTube Live ด้วยนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้อยู่กับมิ้นเนาะมิ้นจะมาสินค้ามานำเสนอเป็นสินค้าขายเทค่ะ สินค้าขายเทราคาถูกนะคะ อยู่ด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้เอามาปล่อยวันไหน เอามาไลฟ์สดวันไหนหมดจริงๆค่ะ ตัวนี้ อันนี้เป็นรอบล็อตที่3ที่4แล้วนะคะ ที่นำเข้ามา โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้ง13ท่านนะคะ ใครเข้ามารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะเริ่มเลยแล้วกันนะสำหรับสินค้าตัวแรกค่ะ ที่จะเอามาขายเทในวันนี้ค่ะ เป็นผ้าตัวนี้เลยค่ะ ผ้าเช็ดผมนะคะ ขนาด 5 นิ้วนะ ความกว้างอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ 30 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถเช็ดผมได้เลย เป็นเนื้อผ้าแบบขนคู่ค่ะ ทอแบบขนคู่นะคะ เกรดเดียวกับที่ใช้ในโรงแรมเลยนะคะ วันนี้เอามาปล่อยเทในราคาถูกเลยค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 70 บาทค่ะ วันนี้เอาไปเลยผืนละ 25 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สอบถามมาบ่อยๆเนาะสำหรับค่าขนส่ง ทางร้านเราคิดค่าขนส่งถูกมากๆค่ะ ชิ้นแรกค่ะ ชิ้นละ 20 บาท แล้วก็ชิ้นต่อไปขอบวกเพิ่มแค่ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งทางบริษัทขนส่งแฟลชเอ็กเพรสให้เลยค่ะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 25 บาทเท่านั้นค่ะ <laughs> 25 บาทเท่านั้นนะคะ <laughs> น้ำลายติดคอนิดนึง โอเค เดี๋ยวต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะมีด้วยกัน2สีค่ะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ สีฟ้าแล้วก็เป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวบางทีอันนี้บางคนเขาก็เรียกสีฟ้าเนาะ แบบฟ้าออกคำคลามหน่อยอะค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีเป็นผ้าเช็ดผมด้วยนะคะ ราคาผืนละ 25 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีคนดูทั้ง 23 ท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ร้าน Two Sisters ค่ะนำสินค้าขายเทนะคะ เป็นผ้าเช็ดผมค่ะ ราคาผืนละ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ 70 บาท วันนี้ไปเลย 25 บาทค่ะ มีอยู่2สีเนาะ สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ 2สีนะคะ ใครอยากดูสีชัดๆนะคะ สามารถทัก inbox นะคะ แจ้งไปทางพี่แอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แอดมินจะส่งรูปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังจะมีด้วยค่ะ เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ขนาด 27 คูณ 54 นิ้วนะคะ เป็นตัวนี้เลย ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ จะอยู่ที่ 54 นิ้วเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใช้นุ่งได้เลยนะคะ ผืนใหญ่มากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลมาได้เลยนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 27 นิ้ว แล้วก็ความยาว 54 นิ้วค่ะ เนื้อผ้าเป็นทอขนคู่ค่ะ เกรดเดียวกับที่ใช้ในโรงแรม ตัวนี้ซับน้ำดีนะคะ ขนไม่หลุดก็ ไม่เป็นขุยแน่นอนค่ะตัวนี้ซับน้ำดีมากๆสีไม่ตกด้วยค่ะว่าง่ายๆคือทนดีสีไม่ตกนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง20ท่านนะคะใครสนใจยังไงก็สามารถสอบถามมาได้เนาะถ้าแม่ค้าแบบว่าไปเร็วนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็สอบถามมาได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะเอาสินค้าให้ดูทีละตัวอะไรแบบนี้เนาะ ราคานะคะอยู่ที่ผืนละ230 บาทวันนี้ไม่ขายค่ะเอาไปเลยราคาผืนละ99 บาทเท่านั้นค่ะราคา99 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้านะคะมันจะมี2สีเช่นเดียวกันนะคะจะเป็นแบบว่าเซ็ตคู่ได้เลยก็คือจะมีเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวตัวนี้นะคะ สีเขียวแล้วก็มีเป็นสีฟ้าด้วยค่ะ ใครจะรับเป็นแบบเซ็ตคู่ก็ได้นะคะก็คือผ้าเช็ดตัว1ผืน99 บาทผ้าเช็ดผมนะคะอีก1ผืนนะคะราคา25 บาทเนาะเซตหนึ่งก็ตกผืนเซตละ124 บาทนะคะเซตนี้คิดค่าขนส่งแค่30 บาทนะคะเพราะว่าผืนแรกคิด20ผืนต่อไปคิด10 บาทนะลูกค้าโอนมาเลย154 บาทจะได้ไปแบบนี้เลยเซตหนึ่งค่ะ เป็นผ้าเช็ดตัว1ผืนเช็ดผม1ผืนนะคะอันนี้รวมส่งแล้วนะคะ154 บาทนะคะลูกค้าสนใจแคปหน้าจอแบบนี้เลยนะคะแจ้งพี่แอดมินได้เลยนะคะว่าสนใจรับผ้าขนหนูขายเทราคาถูกตัวนี้ไปนะคะ โอเคแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะเดี๋ยวจะมีช่องทางการติดต่อค่ะขึ้นด้านหน้าจอให้เลยนะคะลูกค้าสนใจสามารถติดต่อมาช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ค่ะก็จะมีช่องทางทางไลน์นะคะแล้วก็มีช่องทางทางเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะสามารถติดต่อมาที่เบอร์061ได้นะคะ5453892นะคะย้ำอีกทีหนึ่งค่ะที่เบอร์061ค่ะ545แล้วก็3892นะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะทุกช่องทางเลยนะคะเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะทางเพจนะคะที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ได้เลยเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นประจำเดือนค่ะเป็นโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 35% เลยสำหรับสินค้าในร้านเนาะ ใครอยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้สามารถทักไปได้เนาะ เดี๋ยวมิ้นจะวนให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับผ้าเช็ดผมแล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะว่ามีไซส์ไหนแล้วก็สีไหนบ้างนะคะ อันนี้เลยค่ะผ้าเช็ดผม ขนาด15นะคะ15นิ้วกว้าง15นิ้วนะคะแล้วก็ยาว30นิ้วค่ะตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะราคานะคะปกติอยู่ที่ผืนละ70บาทวันนี้เอาไปเลยผืนละ25บาทเท่านั้นค่ะมี2สีค่ะ25บาทนี้เป็นสีเขียวนะคะสีเขียวแบบสวยอยู่นะคะเป็นสีแบบคล้ายๆแบบสีเขียวแบบ อะไรนะสีเขียว turquoise อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเป็นสีฟ้าค่ะสีฟ้าอ่อนๆนะคะสีฟ้าตัวนี้ก็ขายดีนะคะ ราคาอยู่ที่25บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดค่ะสนใจนะคะสามารถทักนะคะไปทางเพจที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่แอดมินนะคะจะตอบให้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ขนาด 27 คูณ 54 นิ้วนะคะตัวนี้เลย นี่ค่ะความกว้างอยู่ที่ 27 นะคะแล้วก็ความยาวอยู่ที่ 54 นิ้วนะคะ มีอยู่ด้วยกัน2สีเช่นเดียวกันก็คือสามารถซื้อเป็นเซ็ตคู่ได้เลย ราคาอยู่ที่ 99 บาทเท่านั้นค่ะ ผืนละ 99 บาทเท่านั้นถูกมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าคือผ้าขนหนูหาซื้อได้ในราคานี้ถือว่าคุ้มค่ะแล้วก็ค่าส่งเราคิดถูกมากๆค่ะแค่ 20 บาทเท่านั้นค่าขนส่งเนี่ยปกติขั้นต่ำที่เราซื้อกันเนาะต้องมี 50 บาทแหละยังต่ำแต่ร้านเราเอา 20 บาทส่ง Flash Express ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าราคาผืนละ 99 บาทนะคะสำหรับผ้าเช็ดตัวไซส์ 27 คูณ 54 ตัวนี้นะคะแคปหน้าจอแจ้งพี่แอดมินได้เลยนะคะใครสนใจเนาะ แล้วก็สามารถซื้อเป็นเซ็ตคู่ได้นะคะอย่างที่หนูบอกนะคะจะเป็นแบบนี้เลย เซ็ตคู่นะคะแบบนี้ได้เลยนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวใครที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะสามารถแคปหน้าจอเนาะแจ้งพี่แอดมินได้เลยเนาะใครสนใจแบบไหนสำหรับผ้าขายเทวันนี้ก็เดี๋ยวมิ้นจะฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะต้องมาพบเจอกันใหม่เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะรอบประมาณ 4 โมงเย็นค่ะสำหรับรอบวันเสาร์นะคะก็จะมาไลฟ์เป็นสินค้าขายเทราคาถูกเช่นเคยค่ะใครสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถนะคะแคปหน้าจอแจ้งแอดมินได้เลยค่ะสำหรับรายนี้เดี๋ยวมิ้นฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะกดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ